Warm up กันหน่อยฮะ ไม่ได้คุยกับพนักงานเลยนะครับผมฮัลโหลสวัสดีผู้ชมทุกท่านนะฮะเดี๋ยวเราเข้าสู่เกม Tailbound นะครับผมใน part ที่2นะฮะ ตอนนี้ก็ including sound effect all the game นะครับผมก็เหมือนมีเพิ่ม artist ใหม่มาทั้งหมดอยู่3คนด้วยกันนะฮะ มาช่วยเรื่อง sound แล้วก็ภาพอะไรต่างๆก็ตามแต่ผมด่าได้ผมพูดแค่นี้เพราะผมซื้อเกามา ซื้อเกมมาผมก็ต้องด่าได้ถูกต้องไหมฉะนั้นในรอบที่แล้วเนี่ยผมผิดหวังมากๆผมด่าไปเดือนที่แล้ว เดือนนี้ เสร็จเรียบร้อยครับ ทุกอย่างเสร็จสรรพ sound ครบหมดเรียบร้อยแล้ว ถึง sound บาง sound จะไม่ค่อยเข้าแต่ว่าผมชอบตอนที่มันเปลี่ยน phase ฉากบ้างฉะนั้นไม่ต้องพูดทำพังเพลงครับผมเข้ากันต่อดีกว่า ผมจำไม่ได้นะว่า save ไหน52 78 บาทเปล่าไม่แน่ใจ นี่ครับ ตอนนี้ including sound เรียบร้อยนะฮะ กดวิ่งได้ป่าใต้สบายมากทีนี้ผมไม่ต้องห่วงอะเรื่องเสียงเกม ถ้าออกมาข้างนอกปุ๊บ ถ้าไปทางนี้ จะพบกับ มอนต่างๆ เดี๋ยวZ กด Z เพิ่มทำอะไรด้วย โอเคแจ๋ว โอเค คุณพลิกเจ้าตัวมังกรไว้ขน แล้วก็ เสียบปลั๊กเข้าออกในรูโนราที่เปียกชื้นนั้น เจ้าหนุ่มโลภมากของจากไส้กรอกข้าวผัดแหนมของเรานั้นก็ ห้ำ เจ้าดากของโคบอล <laughs> ซื่นใจซื่นใจโอ้มีซาว มีเสียงนะครับผม ก็ทำเจ้ากับเจ้าตัวพวกนั้นนะฮะเพื่อที่จะไว้เพิ่ม HP ของเราเนาะ ส่วนค่ารัสไม่ต้องเพิ่มก็ได้ประเด็นไม่ต้องเพิ่มนะฮะ มี stat ด้วยนะครับผมดู stat มาดูดีกว่า ไม่ต้องมี passive skill ไม่มีครับ ไม่เป็นไรไม่รู้ไปได้แค่ทางเดียวหรือเปล่า ไป ทางเดียวครับ ตรงนี้ไม่ต้องอ่านนะฮะตรงนี้ผมข้ามไปเลยแล้วกัน ไม่ต้องรอช้าครับไปเลย ตรงนี้มีของตกมาจากฟากฟ้าครับจำได้ อุ้ยเสียงมังกรเท่ ปิ้ว อัด ทำไมเหมือนกระทุบพื้นเหมือนประมาณแบบฉันเครียดหงุดหงิด หงุดหงิดนี่หงุดหงิด ทำกับดาโก้ มังกรจิ๋วครับเราได้หั่นส่วนของแก้มดากันไปให้นะเราก็เลยแบบ ให้สั่งให้เจ้าดาโก้นะครับผมได้ช่วยเรา ทำอะไรอย่างว่านั้นนะเขาก็ ผันตัวก็มาทำเริ่มทำให้เราทันทีโดยโยนเจ้ารูที่เปียกชื้นนั้นดึงดูดความสนใจนะครับ โอเค แปรพักพวกไวดีนี่อะไรเอ่ยกล่องฟ้าอันนี้ไม่รู้นะฮะถ้าเก็บกล่องฟ้าผมว่ามอนจะลงมา เช็คปุ๊บเป็นกล่องธรรมดานะครับผมนอกจากจะมีแต่แมวอยู่ข้างในมันสงสัยสักอย่างแต่ก็ไม่มีอะไรฮะไม่เป็นไร ไปเลยดีกว่า ตรงนี้จัดการไปแล้วเนาะเคลียร์ไปแล้วถ้ามาตรงนี้ต่อตรงนี้ไม่เคยเห็นนะฮะตรงนี้ใหม่แล้ว เป็นโน้ตประมาณว่าinventory ช่องเก็บของ715 2,000เท่าไหร่ไม่รู้เวลา5 โมงเย็น หินสีแดง antidote hyper extract เจ้าตัว hyper มันหายไปครับผม เจ้าตัว ที่สูบฉีด hyper เนี่ยหายไปตอนเช้านี่เอง หายไปยังไง ตัวฉีด hyper ได้เป็นหมอกชมพูปะ ผมจะบอกว่าเวลาที่ผมอัดอยู่ตอนนี้6 โมงเช้าเนอะแน่ใจว่าห้อง control room เนี่ยจะห้อง security น่าจะห้องล็อกดาวน์สักที่หนึ่ง แล้วก็เหมือนจะเป็นการลอง command ด้วยมั้งใช่ไหม อ๋อต้องตีเซลล์ทั้งหมด8ที่ เพื่อปล่อยคนเหรอ น่าจะเกี่ยว ตรงนี้เป็นขนมแครกเกอร์กินได้ จะลดคลาสเรานะฮะ นี่เป็นพิซซ่า เพิ่ม energy ไม่บูดหรืออยู่ในกล่อง อาจจะเป็นกล่องเย็นก็ได้ แต่130นะฮะดีอยู่ โอเค ตอนนี้ใส่เป็น1กล่อง งั้นไปที่ต่อไปนาร้อนอัดคลิปนาร้อนช่วงเช้านี่มัน สดติงเลย อย่ายุ่งกับเรา อ๋อไปได้ปาดประตูเปิดได้เลย โอ้ ผม warm up ก่อนเฮ้ย เอ้ยอุ้ยตัวใหม่นกตัวอะไร นกตัวอะไร นกตัวอะไร จิ้วพอง เฮ้ย ตัวใหม่ครับอาวัด อาวิด เฮ้ยอันนี้ดีท่านี้ดีท่านี้ดีท่านี้ดีโอเค คุณจะแทกเจ้านกที่ แปลว่าน้ำผึ้งหรือแปลว่าเขากระแทกเจ้านกฮันนี่นี่อยู่ใน ให้ลงไปกับไก่ตัวอ้วนแล้วก็ตัวลูกๆของเขาก็เวียงไปรอบๆโดยอย่างกว้างๆแบบกว้างๆขาวๆกลมๆคุง แล้วก็เจ้าเชือกเส้นหนาๆเส้นนั้น ก็พลีข้าเมงออกมาเรื่อยๆแล้วก็มันก็จะกระจายไปทั่ว ดีนะมันดีนะอันนี้ดีท่านี้ดีโอเคโอเคอยู่ อุ้ย เฮ้เกือบตาย ตีตัวเกือบบอส ขอเก็บตังค์แล้วกันไม่มีอะไรฮะไปกันต่อ อันนี้อะไรเอ่ยโอ้ตู้เกมในตำนานไม่เอาไม่ตีอุ้ยคุณพระ ขอหน่อยครับขอบคุณมาก มินี่ตุ๊กตา ฮะ ทางออกงั้นเหรอทำไมนายจะต้องออกไปด้วยอ่ะทำไมตัวใหญ่จังเลย เฮ้ยเท มึงบาดเจ็บมานี่การนายเจ้าปัญญาอ่อนฉันยุ่งอยู่นะเว้ยฉันไม่ได้อีดุ้นเลยสักอย่างเลยอะโอ้โหแบบ มันสมองคนแถวนี้นี่แม่งแบบ ไม่โอเคอะฉันสาบานได้ อ๋อเข้ามาอยากมาได้ดุ้นนู่นนี่นั่นแต่ว่าIQ ท่าทางน่าจะหนักไปเขาน่าจะเจ็บตัวโอเคมี2ทางเข้าไป ผมไปทางล่างดีกว่า ไปข้างล่างก่อนนะกันเช็ค ไปกลิ้ง อย่าของอย่าตกใส่แน่แน่ วิตา วิเธอจ๋า อะไรปุ่มปุ่มปุ่ม โอ้ โอ้ไอซี โอ้ยนอนไป ผมก็ยังงงอยู่สักพักนะฮะอะไรคือ puzzle อะไรเอ่ย นี่คือ puzzle สินะ นารุโฮโตะ นะฮะ แล้วก็ดันลงไปเพียงกล่องหนึ่งเดียว ตึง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  โอเคนะผมโอเคกับ puzzle เดียว โอเคใช้ได้ อัด part เดือนแน่นอนนะไม่ต้องห่วงไหนๆก็เกินเกมยาวอะ300 กว่าดอลก็หวังมันจะคุ้ม ทั้งขยะ เอามาทำไม ทั้งขยะได้กุญแจ2ดอกดูเหมือนว่ามันจะใช้กับชั้นไหนสักห้องนะน่าจะใช้ผ่านห้องนี้ทั้งหมดเลย ชั้นนี้ทั้งหมดเว้ยแก้วแหวว ไม่ได้ ไม่ได้ ปวดหลัง ผมไปทางนี้ก็ได้ เฮ้ย โอ้ อุ้ยตายแล้ว โอ้โอ้โอ้เยอะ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  ไม่ต้องตีทั้งหมดครับหลบซิกแซกพออุ้ย ใครไปตีก็ตีหมดเลยผมไม่ตีผมไม่ยุ่ง ขอหน่อย thank you ไปอะโชคดีมีชัย ห้อง save ครับ save ไหม save ได้เลยเอาเป็น river ไม่เอา save 2ใช่ save 2เลยครับเรียนมาแล้ว1ชั่วโมง8นาทีของเกมนี้โอเค ตัวนี้มีกล่องเปิดมาได้พิซซ่าเพิ่มไว้เพิ่มเลือด ไม่พลาดกันดีกว่าเสียดายของ คุยหน่อย นายจะไปเยี่ยมเจ้าตัวประหลาดที่นี่ใช่ปะ ถ้านายได้ไอเทมไปนอกฉันแนะนำว่า ใช้กับเขาเลย ถ้านายรับมันไม่ไหว ถ้าคิดว่า จะเอาของ ยังเก็บของไว้ในตัวนายอยู่ เฮ้ไม่ได้ แสดงว่าตรงนี้เป็นบอสช่วงแรกใช่ไหมครับ ใช่แล้วอะ อุ้ยหมาใหญ่จากภาคแรก โอ้ไปกาฟุฟ เฮ้ย เฮ้ย มาเลยพ่อหนุ่ม มาเลยพ่อหนุ่ม ครึ่งหลอดอุ้ยครึ่งหนึ่ง อย่านะ หุชะ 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 เด้งโอ้ยงามงามดาก งามเชียว เฮ้ยเฮ้ย เฮ้ยไปเลย ฮันแน่ เปล่า หมื่น ไก่เอาไก่เอาไก่เอาบอสหนึ่งง่ายวะบอสหนึ่งง่ายวะทำไมอ่ะ โอ๊ยเฮ้ย อะไรอ่ะ กระแทกทำไมตรงนู้น กระแทกทำไมตรงนู้น นิดเดียวเพื่อนนิดเดียวเป็นไงนอนซะไปไป เอ็นดูนะจ๊ะมาทำหน่อยก็ว่า เรียนกับโอเมก้า อู้เบอร์ฮะคุณขึ้นค่อมเจ้า หมาป่าโอเมก้า แล้วก็ ไปขยายเจ้ายูโดนัทให้แล้วก็ล้างแค้นมันด้วย ไก่ตัวอ้วนทั้งชื้นทั้งเปียก แล้วก็มันก็มีน้ำสักนิดหน่อยยิงออกมาจากรูปั๊มของดากของเขาโอเคอยู่นะ แจ๋วแจ๋วแวะมาเก็บฉากโอเวอร์ครับ เฮ้อ ไหนเปิดกล่องดูดีกว่าเผื่อมีอะไร อ๋อของหิวทั้งนั้นเลยไม่ใช่ตังครับ <coughs> เอ้คุณนั่นเนี่ยบันได บล็อกกล่องนี้มันบล็อกร้านอะ แต่ ใครมาตั้งร้านตรงนี้นะใครกันหน้าผมว่า มันเชื่อมแล้วครับ มันเชื่อมกับเกมแล้วถูกต้องมันเชื่อมร้านนะครับ เกมที่แล้วจำได้ไหมเอ่ยว่าเกมเคยเล่นอะไรที่ผมเคยเล่นไปเมื่อหลายปีที่แล้ว ถูกต้องครับ Thirstchasm นั่นเอง Thirstchasm ก็ได้ ไว้เก็บฉากโอเวอร์ save นี้กัน ต่อไปจะ save ที่3นะฮะ ผมชอบเพลงตรงนี้จังเลย เอาละไปโซนกันเลยดีกว่า นั่นมันอะไรอ่ะของเก็บของในห้องเก็บของในชั้นใต้ดินนั่นเหรอ บางทีอาจจะเป็นอุโมงค์เชื่อมทางไปทางออกจากที่นี่ก็ได้ แต่ ถ้าฉันเจอจริงๆ ถ้าจะออกไปก็ที่ทุกคนไว้ข้างหลังนี่เหรอ เรามีกุญแจสามารถกลับไปได้นะครับ มันมีห้องนึงที่มันยังเปิดอยู่เดี๋ยวมาเช็คกันดูว่ามีห้องไหนยังไม่ได้เปิดน่าจะเป็นห้องด้านบนที่ยังไม่ได้เปิดถ้ามีกุญแจผมสัญญาว่าผมจะกลับมาครับไปกันเลยดีกว่า เย้ย ตัวไอ เฮ้ยตัวงูเล่นกับงูครับแต่ดูซิว่างูเป็นไง โอ้โหโอ้โห deep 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 โอ้ deep deep มัน deep มันลึกมากมากเลยครับคุณ ปักเจ้าคองูพวดลงไป อย่างกับว่ามันเหมือนฝัดไว้เอ่ย อยากค้นหา <laughs> งูของมันได้พัน ตัวรอบ ได้พันอย่างให้มันรัดอย่างหนาแน่นรอบๆไก่ของคุณ และดึงให้มันลึกลงไปอีกลึกลงไปอีก โอเคนะท่านี้จ๋ามากผมโอเคฮ่างูก็ทำได้สุดจริงๆนี่เปิดไม่ได้ฮะต้องมีกุญแจเดี๋ยวต้องเคลียร์งูหมด ขอกัน ฮ่ามา โอเคตัวสุดท้ายหวังว่าจะมีของไอ้ดอกมาให้ ใช่ต้องเคลียร์มอนให้หมด ไปทางนี้ก่อนแล้วกัน เดี๋ยวตังฮะต่อไปข้อมูลเป็นโน้ตเขียนว่า monster ทุกตัวจะควรอยู่ใน ชั้นใต้ดินด้วยเหรอ ฉันเพิ่งอยู่ใน แล้วก็โน้ตเขียนตัดออกไป ถูกฉีกออกนะฮะ โอ้ย อีสกาม ฟัก ง่ายผมไม่สู้มันไม่ค่อยไหว ผมอยาก game over กูมาไกลมากเลย ผมว่าของได้ใช้อะผมของได้ใช้อะของ ตายฉันอยากจะตีแกให้ตายเป็นข้างหนึ่งให้จบ อ๋อตุย ทำไมโต๊ะนั่นนะ ทำไมโต๊ะได้ตังโอเค ว่ากันได้เยอะ อุ้ยหาย ยาย ตอนนี้มีระเบิดจะจำไว้นะฮะ ขอหน่อยขอ energy หน่อยปลดปล่อยข้ารัสฝากไว้ที่งูด้วยบึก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 ไหลลงไปเลยเอา คารัสลดลงครับถูกต้อง งูมี ตอนทำนี่มีประโยชน์จริงๆลดค่ารัสลดลงโอเคไปกันต่อครับ ย่อย อ๋อผ่านหมอกไม่ได้เพลินเพลินไปหน่อยนะพื้นที่เต็มแล้ว ต้องหาที่หาจบคลิปครับ รู้สึกว่าก็เดินมาไกลเหมือนกันนะเนี่ยตรงนี้มีอะไรเอ่ย เรื่อยๆแค่แค่เป็นทางลัดเฉยๆมีสองทางให้เลือกแต่ก่อนอื่นคุยกับตุ๊กตาก่อนนะฮะ ตุ๊กตาใหญ่เฮ้ นายไม่ควรมาอยู่ข้างล่างนี้นะ ใช่ไหม ปั๊บปั๊บฟักฟักทางนี้ก่อน อุ้ยตายแล้วทั้งงูทั้งสลาม สลามแทบตีไม่ได้ ฮัฟฟัก อ้าวอีสลามเอาอีกแล้วเอาอีสลามอีกแล้ว โอ้ยตายหาแล้ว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  ผิดรู้สึกผิดไปแล้วครับ มาทำรีบทำ speed กันฮะจะหาห้อง save ทำไปเลย เข้า thank you โอ้ไม่นะ อย่าเล่นยังสี่ มามึงจะทำมันก็ทำมา เล่นกับแกรี่เนาะเราทำแกรี่ไม่ได้แต่แกรี่ทำกับเรา โอ้ เจ้าแกรี่ได้คุม ส่วนล่าง ของเราไป แล้วก็เริ่ม ปั๊มทั้งเข้าทั้งรูโดนัทและก็เจ้าไก่ของเรา โดยใช้เมือกเขียวๆนั้นนั่นแหละ น้อยแฮะ อ่ะจะทำอะไรก็ทำ ทำอะไรก็ทำเดี๋ยวเข้ารีบโอเคไปต่อ ไปทางไหนไม่รู้ ไปก่อน มีของ ตรงนี้เป็น whetstone นะฮะผ้าเปียก ผ้าเปียกก็ได้มันเอาไว้ boost damage whetstone ไม่รู้คืออะไรนะไม่ทันดูผมเจอ50 บาทอยู่ในกล่องมีแค่นั้น ฉันฟาร์มมาเจอ50 บาทถามจริง ไม่ให้กุญแจหน่อยเหรอ ฉันจะไปช่วยเพื่อนรักสุดโปรดของฉันที่อยู่ข้างบน เดี๋ยวไปไหนวะเนี่ยอ่ะ fuck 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 เอ้ย เต็มหน้าหลายที ไม่เอา เออไม่ได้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 เดี๋ยวกูตายเดี๋ยวกูตายเดี๋ยวกูตายไม่ได้เดี๋ยวกูตาย โอเคได้อยู่ ขอเพิ่ม energy หน่อยนะครับก่อนเราจะไปข้างบน ข้างบนไม่น่าทำตามไปไหนน่าจะเป็นทางกลับมากกว่า มันต้องใช้กุญแจถ้าไม่มีกุญแจมานี่ยังไม่ได้ใช่ไหม แสดงว่าเคลียร์ทางนี้หมดแล้ว อยากให้เคลียร์เสร็จไปสักหนึ่งที่ โอเค แสดงว่าเรามาผิดนะฮะ โอเคได้ตังค์ขโมยเงินทองไปไปไปผมต้องไปเอากุญแจก่อนสินะครับเนี่ย ไม่เป็นปัญหาเพราะอีกทางหนึ่งเปิดแล้ว ฮึบ ไป ไป อย่าหยุดยั้ง อุ๊บ ร่วง แม่งลิงเลยนี่หว่า Legend of Zelda ถ้าร่วงเมื่อกี้จำได้ฮะนี่กุญแจ เอาอะ เรามาเลือกฉากกันดีกว่า อ่ะโอเควันนี้ผมจะเลือกไปช่วยเพื่อนข้างบนผมไม่รู้เหมือนกันว่าข้างบนมีอะไรแต่ผมจะช่วยข้างบนนะฮะข้างล่างผมไม่สน โอเคนะเอาวะเรา save อยู่นี่ใช่ไหมครับเรา save อยู่2 save อันนี้ save นี้เอาไปสู้กับบอส save นี้ save ออกมา เราทับ save ข้างล่างเลยกัน อันนี้เป็น save ที่ผมลองแยกเพราะมันมีอัปเดตแค่นั้นเอง นี่คือ save แยกนะฮะ370 บาทผมอยากรู้ว่าฉากข้างบนจะเป็นยังไงถ้าเราไปช่วยเพื่อน เดี๋ยว มันไม่นับกุญแจเหรอโอ้แย่จังเลย งั้นแสดงว่าน่าจะจบแค่นี้ก่อนโอเคเดี๋ยวกุญแจมานะฮะเดี๋ยวคลิปหน้าเป็นยังไงเดี๋ยวค่อยว่ากันอีกทีผมก็นึกว่ากุญแจเนี่ยใช้กับข้างบนได้มันใช้ไม่ได้นะฮะโอเคผมขึ้นไปดูเมื่อกี้นะขอบคุณทุกคนที่ติดตามชมนะครับผมจับแต่คลิปนี้ฝากกดไลค์กด subscribe ด้วยนะฮะแต่คิดว่าคลิปนี้เป็นยังไงสนุกกันเปล่านะอย่าลืมเข้าไปคุยกับผมเลยนะครับผมฝากกด subscribe ให้ถึง 1,000 ด้วยนะฮะผมจะได้หารายได้จากช่องใหม่นี้สักทีแล้วก็เราจะได้หารายได้ของพวกเนี้ยสร้างคอนเทนต์ได้เรื่อยๆอีกนะครับผมขอบคุณทุกคนที่กด subscribe มากๆเลยนะฮะสำหรับวันนี้ขอตัวไปก่อนนะครับผมเจอกันใหม่คลิปหน้านะครับผม and as always we see you in the next video. Bye bye. Yes.